ฉันยืนตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจโอ้โหตกน้ำ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Duo Gaming คูณ 2กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม GTA San Real Life กันอีกแล้วนะครับ พบกับลุงจอนคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ เราจะไปตกปลานะครับผม ก็ในเกมนี้ไม่มีมอดตกปลา อาจจะมีอยู่หรือไม่ก็ไม่รู้นะครับผมวันนี้ก็มาขี่เรือนะครับผม หลังจากไปทำมาเป็นขับรถบนถนนมาเยอะแล้วนะครับ มาเป็นแบบคนขับเรือกันบ้างนะครับผมไป วันนี้เราจะไปหาปลานะครับผม ก็ช่วงนี้ลุงไม่ค่อยมีอะไรกินนะครับผม ร้านอาหารไม่เปิดนะครับผมไปเราไปหาปลาเองดีกว่านะครับผม อันนี้กระโดดไม่เข้าไม่ได้นะไปจุดตรงนี้ไม่ได้นะครับ นี่มันกระโดดไม่ได้เลยนะ ไม่ใช่กระโดดได้นะ แต่เข้าไปทางนี้ไม่ได้ นี่ไม่ได้เลยนะ โอ้โหไม่ได้นะ น่าจะทำยากนะครับไม่เป็นไรนะ เรายืนตรงนี้ดีกว่านะ นี่ก็สมมุติว่าลุงจอนก็กำลังถือเบ็ดตกปลาอยู่กำลังตกปลาหาปลานะครับวันนี้ไม่มีเบ็ดตกปลานะ ผมหามอดไม่เห็นเขาไม่เห็นนะครับดูหามอดตกปลาแบบ ไม่ใช้ TXD โทไม่ใช้ TXD ไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นนะนี่ยืนดูปลานะครับผมไปเราไปดูปลาที่อื่นกันต่อนะครับไปก็แต่ยังให้ผมทำอะไรต่อนะครับผมลองเมนมาบอกได้นะครับผมไปเดี๋ยวไปลองไปดูที่อื่นกันต่อนะว่ามีปลาไหมนะครับผมไปตรงไปนะครับผมเราจอดตรงนี้เลยนะนี่ได้ไหมแต่ไม่ได้อยู่นะ นี่ต้องพยายามนิดนึงนะครับผม นี่ไป นี่ดูปลานะครับผม ดูปลานะ ตอนนี้ลุงกำลังดูปลานะว่ามีปลาไหม อ๋อน่าจะแถวนี้อาจจะ ไม่มีปลานะ นี่ แถวนี้ไม่มีปลานะครับผม ไปแถวอื่นต่อนะครับผม ก็น้องๆหนูๆก็ เป็นไงบ้างครับผม กว่าพรุ่งนี้ก็หยุด2 วันนะครับผม พรุ่งนี้ก็ เข้าพรรษาแล้วนะครับผมหยุดทั้งทั่วประเทศนะครับผม ก็เข้าพรรษาปีนี้ ไปวัดไหมนะครับ แต่ถ้าไปวัดก็กดชอบนะครับแต่ถ้าไม่ไป วัดก็ไม่กดไม่ชอบนะครับผม อ่ะ ไปหน่อยไปหน่อยนะครับผม ไป ยาวหน่อยยาวนะ นี่ตรงนี้น่าจะมีปัญหาหน่อยใช้เวลานานนะ ไป ทำไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ต้องใช้ความพยายามนะครับผม นี่ มาตกตรงนี้ดีกว่านะครับผม นี่ลุงจอยกำลังตกปลาอยู่นะแต่ไม่มี เบ็ดตกปลาเลยนะครับผม นี่ยืนดูปลาแล้วก็ตกปลาเลยนะครับตอนนี้ลุงปลาได้ลุงจอนได้ปลา อาจจะเยอะนะครับผมไปอันนี้คือได้แล้วนะครับไป เดี๋ยวตกตรงนี้เลยนะครับผม นี่ลุงจอนกำลังยืนตกปลาอยู่นะครับผม ฉันยืนตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง แปลกใจโอ้โหตกน้ำ ตกเลย ไปตกปลาต่อนะครับผม ก็แต่อยากให้ผมทำอะไร ก็บอกไปแล้วนะครับมิ้นมาบอกได้ นะครับผม ก็คลิปนี้คนอาจจะชอบเยอะมากนะครับผมอาจจะดูเยอะ นะครับเวลามีตกน้ำก็มีนะอ่ะปรับเวลาก่อนนะครับ ก็คลิปที่ผมทำอยู่ก็มีฉากตกน้ำด้วยนะครับ ฉาก อันที่ตกน้ำก็คนหัวเราะเยอะเลยนะ ตกน้ำเต็มไปเลยนะครับผม นี่เมื่อกี้ทะลุ หญ้าว่ะ อ๋อ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็งั้นให้เป็น แบบ สรุปไปนะครับผม นี่มันขึ้นไม่ได้อีกแล้วนะรอบก่อนขึ้นได้แต่ตรงก็ขึ้นไม่ได้นะ มันเป็นกาบอะไรไม่รู้นะครับผม ไป นี่ลองดูนะ ไม่ได้ว่าเครียดเลยตอนนี้ลุงจอนก็เครียดนะครับผม มันไป ยืนอยู่ตรงแบบ ตรงหน้าเรือนะหน้าเรือตรงแบบหน้าคนขับเรือนะยืนไม่ได้นะ ไป ยืนใช่ยืนอาจจะได้อยู่นะครับผมตอนนี้ลุงจอน กำลังตกปลานะครับหาปลา นะครับผม นี่มันขึ้นนี่ได้แล้วนะครับผม นี่ลุงจอนหายเครียดแล้วนะดูตรงนี้ได้ นะครับผม นี่ยืนดูปลานะครับผมตอนนี้ลุงก็ได้ปลามาเยอะนะครับผม ไปแถวอื่นต่อนะครับผม นี่ลุงจอนตอนนี้กำลังขับเรือนะครับผม นี่เรือก็ขับไกลได้อยู่นะครับผม แต่ลุงจอนจะหาปลาอยู่ แถวนี้นะครับผมไม่ใช่แถวอื่น นะครับผม แต่แถวนี้น่าจะ ไม่มีปลาแหละนะครับผม ไป ไปต่อนะครับผมแล้วลุงจอนจะกลับแล้วนะครับ ได้ปลาแค่นี้นะครับผมก็ถือว่าเยอะนะครับผม ปลาเยอะอยู่นะครับผมอ่ะ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แต่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับ พวกเราขอตัวลาไปก่อน See you again บ๊ายบาย